ดีครับนะฮะสวัสดีครับพบกับช่องทัพภู ชาแนลนะฮะตอนนี้ก็ผมก็มาหาลุงหว่างเนาะนะครับ
ครับผม
อ่าลุงหว่างวันนี้ไม่ได้ทำงานใช่ไหม
เออทำอยู่เดี๋ยว
จะทำตอนไหนฮะ
ก็ช่วงบ่ายๆ
ช่วงบ่ายๆเนาะ
เออช่วงเที่ยงช่วงนี้แหละ เดี๋ยวกินข้าวก่อนเดี๋ยวค่อยทำ
อืม ผมมาไม่ทันเออผมยังไม่ได้แสดงความยินดีกับลุงหว่างเรื่องบ้านเลยนะใช่ไหม
เออ <laughs> ครับก็แสดงตอนนี้ก็ยังทัน
ทันนะ
มันทันอยู่
อ่านะครับผมขอแสดงความยินดีกับลุงหว่างด้วย
เออ ครับขอบคุณครับ
เรื่องบ้านเนาะก็จะมีบ้านอยู่เออ
ครับผม
เนาะวันนี้น้องตองไปโรงเรียน
ครับ
อ่าอยู่คนเดียว
อืม
เออนะ
ก็ ก็อยู่คนเดียวแหละ
เอาไม่ได้ไปให้กำลังใจลุงป้าเหรอฮะ
เออยัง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 ไม่ได้ไป
อ๋อ
เพราะว่าน้องตองก็โรงเรียนอยู่ก็เลยไม่ได้ไปก็ทำห้องน้ำทำ
อ๋อห้องน้ำครับวันนี้จะมาเป็นลูกมือของลุงหว่างนะ
นะ
หนึ่งวัน
วันนี้เหรอ
อ่า
อ๋อ
ให้เป็นลูกมือไหม
ได้เลยจะไหวไหมล่ะ
อ่า ไหว
เออ
นะครับผม
ทำเล็กๆน้อยๆก็ได้
ใช่
เดี๋ยวช่วงนี้แหละช่วง เออเที่ยงหรืออย่างนี้ก็ยังไม่รู้
กำลังสิบเอ็ดโมงให้ลุงหว่างไปกินข้าวก่อน
นะ เออ
นะแล้วผมรอผมจะรอที่นี่
อืมจะรอที่นี่เหรอ
อ่าไปกินข้าวลุงหว่างกินข้าวที่ไหน
นี่แหละที่กินที่บ้านนี่แหละ
ที่บ้านนี่นะ
อืม
เอามีอะไรกินอ่ะ
ก็มันมีอะไรแล้วก็ ต้มไข่ต้มอะไร
ต้มไก่
ต้มไข่
อ่าเย็นเย็นเย็นอ่าตอนนี้ก็
<laughs>
สิบเอ็ดโมงสามสิบสอง
เออ เดี๋ยวนะเดี๋ยวค่อยเดี๋ยว
ฮะ
เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยทำ
เดี๋ยวค่อยทำนะโอ้ยอยากเป็นลูกมือลุงหว่างมากเพราะว่าเห็นหลายวันอ่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึง <laughs> กินข้าวหรือยังอ่ะกินข้าวกินแล้ว
กินแล้วเพราะว่าเห็นลุงหว่างหลายวันทำคนเดียวไหมหรือมีใครมาช่วยอยู่
อืมเราก็ถ้าเราว่างๆเราก็ทำ
อ่า
อืมก็คนอื่นเขาก็ไม่ว่างไง
ไม่ว่างอ๋ออ่ะ
เออเขาก็มีงานเขาก็มีงานเราก็ทำของเราไปนี่แหละค่อยๆทำ
อ่าฮะ อ่าฮะ
ไม่เป็นไร
เดี๋ยววันนี้ผมเป็นลูกมือให้หนึ่งวัน
เออขอบคุณ
อ่าฮะ
<laughs> ขอบคุณ
โอเคโอเคเดี๋ยว
เออก็อืมไม่มีอะไรมากหรอก
เดี๋ยวผมเดินดูรอบบ้านก่อน
อืม
เนาะ
ครับเอาเลย
โอเคเนาะ
เออ
ว้าวจักรยานใครเนี่ย
โอ้ยจักรยานลูกหวานนี่แหละ
ลุงวางโอ้ใครออกให้เนี่ยเอ๊ะ
อือฮึ เอามาที่บ้าน
เอาเอามาจากที่บ้านนะโอ
ครับ มามา
้ นะครับเขาไม่ออกรถให้เหรอ
เออ <laughs> โอ
<laughs> เอาเอารถเก๋งคนคันใหม่เลยอยากได้ไหม
้ โอ้ใช่ถ้าพูดถึงอยากได้มันก็อยากได้อยู่นั่นแหละอืมถ้ามันนี่มันคันเก่าเนี่ยมันอะไรเดี๋ยวมันก็ไปนอนกลางทางนั่นแหละ
อยากได้ไหมเนาะ <laughs> อ๋อเมื่อเช้าเนี่ยผมเห็นลุงหว่างอะไปส่งน้องตองมาอยู่
อืมครับ
อ่าใช่ไหม
ก็ก็ไปส่งทุกวันแหละ
ไปส่งทุกวันนะ
เออ
อ่า
นั่นแหละแล้วก็ แล้วก็ขี่ ขี่รถเก๋งเนี่ยว่าจะกลับไปเอามอเตอร์ไซค์มาอยู่
อ่าเอาที่บ้านนะ
อืม
มีธุระยืมมอไซค์ผมได้
เออมันก็ทัพภูก็มันเออใช้อยู่ไง
ฮะ
ก็ใช้อยู่ไง
ใช่เหรอ
อืมแล้วทัพภูก็ใช้อยู่ไง
อืม
อืม <coughs> ทัพภูก็มีธุระนะถ้าลุงหว่างเอาไปก็
อืม
ขี่ไปขี่มาไปเลยมันเออ เดี๋ยวทัพภูไม่ได้ใช้
ไม่เป็นไร
<laughs> เออถ้าถ้ามีธุระจริงๆอาจจะ
เราต้องช่วยๆกัน อ่า
ขอยืมหน่อย
อ่าผม โอ้บ้าน
อืม ยัง
ทำ
ยังยังไม่ได้ออกไปเนี่ยเออคุยดีๆนะ
ไหน ช่วยไหน
คุยเอาแบบนี้แหละนี่
เหรอ
<laughs> เออเราเพิ่งก็เพิ่งตื่นเนี่ย
คุย คุยออกดีๆคุยออกดี เอฟ ซี ว่าเออผุดผุดโผล่อะไรอีกเออเป็นประเด็นอะไรอีกอ่ะ
เออ <laughs> ประเด็นอ่ะเดี๋ยวเราไปเปิดแล้วดูว่า
เออ
บ้านมันยังรกอยู่
อ๋อนะไม่เป็นไร
อืม บ้านมันยังรกอยู่
นะฮะ อ่ะโอเคให้ลุงหว่างพักผ่อนดีกว่าเดี๋ยวผมก็จะถ่าย
อืม
เอฟ ซี รอบๆบ้าน
ครับ
อ่าแล้วก็ยินดีกับลุงหว่างอีกครั้งแล้วก็
เออ
อย่าลืมสนับสนุน
เออ
ผลิตภัณฑ์อะไรลุงหว่าง
เออมันโอมโฮมซับ
อ่ามีอะไรบ้างอ่าพีทีสกินพีทีคอฟฟี่พีทีโกโก้สิบทอมพาเบต้าคูแคนเสื้อป่าองค์ปู่ปริกิตนคราช
นะ อ๋อไอพีทีเออ
แขนสั้นแขนยาวแล้วก็ผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ก็คือ
อ๋อ
อะไร
เออ
สบู่ทีพีสกินฮันนี่
เออ
หกสิบเก้าบาท
อีกก้อนหนึ่ง
ก้อนหนึ่งแล้วก็อะไรอีก
นะ
ครีมกันแดด
โอ้ครีมกันแดดเจลล้างหน้า
เจลล้างหน้านะฮะก็อย่าลืมสั่งสินค้าในนามช่องทัพ
นะเออ
ภูชาแนลและ
มา ลุงหว่างน้องตองจำปาดง
เออ นะครับ
เพราะถ้าถ้าไม่เอาเออหนังสือมาอ่านนะมันจำไม่ได้นะลุงหว่างนะ
อ๋อ แล้วมันเดือนนี้ได้กี่เหรียญแล้ว ได้เยอะแล้วใช่ไหม
เออ เหรียญนะ
อ่า
เออไม่ได้ดูเลย
โอ้เราต้องเช็คทุกวันทุกวันนะ
เอาก็รอก็รอเช็คเงินนั่นแหละ
เหรอ
เออเหรียญน่ะไม่ค่อยได้เช็คอ่ะ
เราต้องเช็คเหรียญด้วยเนี่ย
อืม ไม่ไม่ได้เช็ค
เดี๋ยวจะรู้ว่าเรามีกำลังใจเออเหรียญขึ้นเรามีกำลังใจในการทำงาน
อ๋อ
YouTube อย่างเงี้ย
เออเอออันนั้นอันนั้นลุงหว่างก็ไม่ได้ตรวจไม่ได้อันนั้นดูเลย
เฮ้ย
เออ
เดี๋ยวหลังไมค์เดี๋ยวผมตรวจให้
อืม
ลุงหว่างดูเป็นไหม
ดูเป็นอยู่
โอเค
เออแต่ว่า
แล้ว อะไรต่างๆแอปที่ผมบอกวิธีการทำ YouTube ได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้
โอ้มันต้องเรียนรู้ลุงหว่าง
เออถ้าถ้าไม่จดอะไรมันไม่จำ เราต้องจดใส่สมุดแล้วก็เอาเอามาทำ
อ่าแล้วค่อยแปะแปะไว้ข้างฝาบ้านนี่ก็ได้เนาะวิธีการทำ
เออ เออ แล้วก็
YouTube อย่างเงี้ย
มันก็มันก็ได้แต่ถ้าจะให้มาจำแบบเออเราไปคิดดูว่ากดตัวไหน
อืมอันนี้ติดติด Wi-Fi ไหมลุงหว่าง
เออก็รอดูก่อนรอดูตังค์ก่อน
อ่า
อืม
เพราะว่าติด Wi-Fi มันเป็นส่วนตัวไง
ใช่แล้วมันก็
มันก็จะได้โหลดปลื้ดปลื้ดปลื้ดปาดปืดปาดปืดปาด
อืม ถ้าถ้าเราติด Wi-Fi เราก็มาโหลดที่บ้านเรามั้ง
อ่า
ก็ยังคิดอยู่นั่นแหละ
อ่า
จากเป็นจากโทรศัพท์แล้วมั้ง
อ่าอ้าววันนี้ก็ฝากให้กำลังใจลุงกับป้าหน่อยที่ศาลจังหวัดมุกดาหาร
ครับ
มีอะไรบ้างถึงจะฝาก
อ๋อก็มีเออ ก็อยากจะให้เอ่อทุกคนนะเป็นกำลังใจให้ลุง
อ่า
ให้ป้านะครับก็ขอให้ลุงป้านะครับเอ่อผ่านพ้นไปด้วยดีนะครับ
รอฟัง
ก็เออ
รอฟังอะไร
เอ่อรอรอฟังคำ ตัดสินของ
อะไร
ของเอ่อ ของศาล
อ่า
อืม ของศาล
อะไรชัยชนะใช่ไหม
ใช่แล้ว
โอ้นะฮะเพราะว่าเออทวงยุติธรรมเนาะนะครับเพราะว่าเออ
<laughs> ครับ อืมก็ลุงป้าเขาทำดีมาตลอดก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คงจะมองเห็นนะ
อ่านะครับใช่แล้วนะครับ
อืมก็ขอให้ลุงป้าสู้ๆใส่มีชัยชนะ
ครับผม
เออ
ผมก็ขอเป็นกำลังใจให้หนึ่งกำลังใจเนาะนะครับ นะ
ครับ
โอเคนะฮะพักผ่อนเดี๋ยว
เออ
ช่วงบ่ายเดี๋ยว พักกินข้าวก่อนลุงหว่างกินข้าวก่อนแล้วก็ช่วงบ่ายเดี๋ยวผมมาเป็นลูกมือให้
ครับ
โอเคหนึ่งวัน
อืมครับ
อ่า
เออต้องขอโทษขออภัย เอฟ ซี ด้วยเด้อเอาต้อง แอบแอบแบบนี้แหละ
อ่าต้องแอบนะกลัวเขารู้อ่ะ
<laughs> ไม่หรอกเออ
<laughs> โอเคนะครับลุงหว่างอ่าใกล้จะเที่ยงแล้ว
อืม
ทำกินเลย
อืม
เนาะ
ครับ
โอเค
ใช่
เมื่อคืนนี้ฝันดีไหม
เออ โอ้ไม่ได้ฝันอะไรเลย
เอา
ไม่ได้ฝันจะนอนหลับปุ๋ยเลย
อ่า <laughs>
โอ้เรื่องมันปวดหลังปวดเอวก็เลยนอนพักผ่อนแล้ววันนี้ก็เลย
อ๋อ อ่ะโอเคครับลุงหว่างเดี๋ยวผมไปดู ที่ลุงหว่างจะทำต่อนะฮะ
เออ
อ่านี่นะครับ
ดูก่อน
ครับผม อ่าให้ลุงหว่างพักผ่อนเนาะก็นี่นะครับคือบ้านผมก็ไม่ได้มาหลาย วันแล้วนะฮะ เอฟ ซี ว้าวก็ยินดีกับลุงหว่างด้วยนะฮะ นี่นะครับก็จะให้ ดูรอบๆบ้านนะครับ อืม นี่นะฮะ โอ้นี่นะครับ เอฟ ซี ก็ ถือว่าเป็นการอัปเดตนะฮะห้องน้ำนะครับของลุงหว่าง อ่า ก็ก่ออิฐขึ้นมานะครับประมาณหนึ่งได้แล้วแหละนะฮะ ทั้งสี่อ่าสองสามมุมนะครับ ว้าวก็ค่อยๆทำไปนะฮะ เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาเป็นลูกมือของลุงหว่างนะครับก็ เท่าที่ ผมทำได้แล้วกันนะฮะแล้วก็ก็ก็แก๊กๆไปนะครับ เอฟ ซี อ่านี่ นะครับก็ประมาณนี้นะฮะ
ขี่มอเตอร์ไซค์เลย
ฮะ
ขี่มอเตอร์ไซค์เลย
ครับ นี่นะครับ เอฟ ซี อ่ะ ก็เป็นความคืบหน้านะครับ ห้องน้ำของลุงหว่างนะ นี่บ้านลุงหว่างนะครับ โอเคฮะ ประมาณนี้นะครับ เจอกัน อี พี หน้านะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กับช่องทัพภู ชาแนล แล้วก็ น้องตองอะไร <laughs> นะฮะ ของลุงหว่างนะครับ เอฟ ซี ก็ฝากกดติดตามด้วยเนาะ แล้วก็ฝากกดแชร์ แล้วก็ฝากเข้ามาดูคลิปด้วยนะฮะ เอฟ ซี นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะฮะ ในการทำงานต่อไปนะครับผม Let's go บ๊ายบาย